อ๋อ แล้วจะบินตามทันไหมกว่าจะแปลงร่างเสร็จ
บินมากพี่ธีพี่ธีกับพี่ธีบอกว่า
บินมาก
Clash go fast ก็
Go fast.
ก็อีกก็พี่ธีบินชู
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอามือทำอย่างนี้ก็ได้ให้มันเร็วขึ้นข้างบนไป
แบบนี้เลย
ทำเอามือยังไงทำให้มันเร็วขึ้นลูก
อย่างนี้
โอ้ ปล่อยไอพ่นออกมา
พี่ธีเห็น Spider-Man แปลงชุดเลย
ต้องไปทำจริงๆสิ จริงเหรอเขาเจ้าแปลงเร็วใช่ไหม
เออ แล้วแล้วก็แฟลชสมวัติก็บินเลย
จริงเหรอไอ้มาเห็นพวกนี้เวลาเขากดจะแปลงร่างเขาช้ามากเลยนะ
เพราะว่าอะไร
ไปดูไหมถ้ามีถ้ามีตาที่สวยที่สุด
ใครมีตาที่สวยที่สุด
Spider-Man
แต่ยี่หมายว่าพี่ธีมีตาที่สวยที่สุด ตาสไปเดอร์แมน
อัญญากินอะไร อัญญากินองุ่นอยู่ครับ
ตาละฮักสวยมาก
ตาเดอะฮักสวยมากเลยเหรอ สวยกว่าตาน้องพีอีกเหรอครับ
มันถึงมันถึงตัวละฮักแข็งแรง
อ๋อ แล้วใครใครตาสวยกว่ากันน้องพีหรือเดอะฮัก
ตาตาฮักตาฮักน้องตาฮักเท่
เดอะฮักเท่แล้วน้องพีเท่ไหม น้องพีไม่เท่เหรอ
เราใช้อยู่อ๋อ
แล้วเราไม่เท่
คุณพรหมลิขิตจึงได้มาเจอเธอบอกว่า
น้องพีเท่นิดหน่อย
ใช้อยู่หมายถึงว่าใช้
โอเค ฮะ
คิมโรลี่ใช่ไหมครับ
อ่ะพอแล้วพี่แล้วพี่แล้วพี่ชอบ
ใช้มาร์กหน้าของคิมโรลี่ใช่ไหม
พี่ชอบฮักเหรอลูกทำไมน้อ่งพี่อยากตัวสีเขียวเหรอ
ใช
เดี๋ยวน้องพี่อยาก
แต่ว่าน้องพี่ต้องอยู่ในทีมนะ
ทางนี้ค่อยมั่นใจหน่อยว่าไม่เจอของปลอมใช่
นั่นน่ะสิ
ถ้าเผื่อสนใจนะ มาร์กหน้าของคิมโรลี่ก็เข้าไปสั่งได้นะครับ
เพราะแกรสเราไปชี
แข็งแรงที่สุดในทีม
ก็
เลย
พ่อปักลิงก์ไว้ให้แล้ว
เมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมต้องต่อสู้กับอะไรที่แข็งแรงมากๆตัวใหญ่มากๆเราจะส่ง
ในคอมเมนต์นะ ถ้าเผื่อสนใจคิมโรลี่เข้าไปสั่งได้เลย
ฮักออกไปจัดการ
ถ้าถ้ามีคนขโมย
ตอนนี้เขาจัดโปรพิเศษอยู่ด้วย สองกล่องแค่
นาฬิกานี้ไปแล้วแล้วเรามีการรีบแปลได้เป็นฮัก
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่ะน้องพี่แปลงร่างเป็นฮักให้ใหม่ดูสิ ชื่อน้องพี่มีคนมาขโมยนาฬิกาใหม่แล้วน้องพี่แปลงร่างเป็นฮักไปเอาคืนมาแล้วชึงแปลงร่าง
อะไรอ่ะ
<laughs> แล้วไงต่อลูก
เออแล้ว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 เหรอ
เออแล้วอะไรไงต่อ
วันนี้พ่อจะมาร์กหน้าโชว์อีกไหม อืม
เดี๋ยวดูได้ไหมฮักฮักเอาบ้าน
คงไม่มาร์ก <laughs> จะมาร์กตอนอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยมาร์กอีกทีครับ
เก่งว่ะนี่แบบว่า actually เก่งนะ
น้องพี่ทำอะไรอะลูก
กระโดดขึ้นไปเหมือนฮักเดี๋ยวดูนะ ไป
อ่ะแล้วนาฬิกาอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
อ้าวแล้วน้องพี่บอกว่าน้องพี่จะไปตามนาฬิกากลับคืนมานาฬิกาไม่ได้หายไปดิครับ
แล้วเราไม่กลับคืนแล้วเราไม่กลับคืนแล้ว
โอ โอเคขอบคุณครับ
เขาไม่ได้ดูวอช
ฮักก็แปลงร่างเป็นยักษ์เขียวจอมพลังเพื่อจัดการกับศัตรู
แล้ว